ไปเป็นงั้นน่ะไอโฟน
ครับ อ่ะมาแล้ว
โอ้สัญญาณเกิด เกิด
มายัง โอเค สวัสดีอ้าว
โอเคพร้อมกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีเมกานะ
โช
เกมโชว์ไม่กันมี
รายการที่เราจะอัดในวันนี้เรามีพร้อมเปลี่ยนครับ
รายการพร้อมเปลี่ยนนะครับแฟนเมดก้าแรกนะฮะ
ใช่ครับ รู้ไหมว่าของอะไรฮะ ของค่ายไหนฮะจำได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวอันนี้พูดถึงพร้อมเปลี่ยนหรือก้าแรก
กาแรกครับ
ก้าของเจ
ค่ายสองค่ายนี้
เอส แอล เจ เอส แอล แล้ว I
Sunday Television
ถูกต้องครับมันเคยชื่อว่า ไอ ที วี Entertainment
ผมว่ามันจะเป็น My ที วี ที่ผลิตรายการซียมปึก แชมเปี้ยนเกมส์เป็นต้นนะฮะ แล้วก็มีการ
ครับ
Sunday Television ก็ผลงานตอนนี้ก็จะเป็นเกมรับจำนำนะครับ ตอนนี้ออนที่ไทยรัฐ
เกมละตังนางกติกาอะไรครับ คุณนักเชิดหมี
ฉากแต่รู้แหละว่าฉากทำไม
โอเค รถ
ฉาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมมีเรื่องข้องใจเอ่อรับจำนำนั่นแหละก็คือรถมหาสนุกรถมหาสนุกผมงงว่าใครเป็น
อืม น่าจะทูทวินละค่ายละครผีอ่ะที่ทำละครผี
อุ้ย
ละคร
ทำ
ค่ายละครผีค่ายค่ายทำละครไทยรัฐอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อน
กำกับผู้กำกับคนนี้เลยสุริมาศไทยบริรัตน์นะฮะเขาเป็นพิธีกรในการนี้ร่วมกับคุณอ๊อใช่ไหมอ๊อกิรติเทพันธ์ใช่ไหมผมรู้จำชื่อนี้ได้ถ้าไปเจอเขานี่
ชื่ออะไร
ถ้าผมบอกชื่อจริงนี่ถูกต้องของไตรภพนั่นเป็นของไตรภพ
เมื่อกี้เมื่อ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 กี้นี้ผมดูเมื่อกี้นี้ผมดูครัวคุณต่อยมานะฮะก่อนที่จะก่อนที่จะมาทำรายการ Game and Game Show นะฮะ
โอ้โอ้โหสดสดร้อนร้อนเลยครับ
เพิ่งจบไปเลยนะฮะ
วันนี้ วันนี้เรามีเกมมิไทยว้าอ่ะอ่ะ
วันนี้ วัน
กูเดี๋ยวผมข้องใจอย่างหนึ่งเอ่อรายการมหารถมหาสนุกนี่มันจะเป็นเกมโชว์มันเป็นเกมโชว์หรือเปล่ารถมหาสนุกอ่ะ
เดี๋ยวขอพูดถึงเดี๋ยวขอพูดถึงอันนี้แป๊บนึง
ใช่ไหม
วันนี้มีโทรเลขต้องจับให้ได้เท่าไหร่เนี่ย
โหดิ
เอ้ยฟังมีรายการ Airbus ด้วย
มากอ่ะ อืมทำไมอ่ะ จักรแล้ผมร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
ควร
คุณคุณคุณกลัวหรืออะไรฮะ จักรแล้ผมร้องไห้อ่ะนั่นเห็นไหมกลัวความกลัวมันได้มะนาวเหม็นใช่ไหมล่ะมะนาวเหม็น
ไม่ฟังผู้กับไม่ตอบสุดยอดที่ เลยเตะเลยอ่ะเดี๋ยว
ด้วยปิดด้วย
อ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้มิดไอโฟนเหรอ
ปิดปิดปิด
มีดมีดผมมีดผมมีด
หน่อยสิกู
เจ้าของมีเงียบ
แต่ ไม่เงียบจะแบบว่าปิดไมค์มันได้ด้วยแอร์ แอร์บัสด้วย
เอ๊ะ ด้วยก็ นะแอลกอฮอล์นะครับ เขาเข้มงวดมากห้ามเอาห้ามโฆษณารายการ
เข้มงวด
นะฮะ
ห้ามมี
ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยที่ว่าจะเป็นช้างรีเจนซี่เบียร์สิงห์นะฮะเป็นต้นนะฮะถ้าพบเห็นถอนทันทีนะฮะ
ก่อนเลยนะฮะไม่ไม่รายการนี้นะฮะสุดยอดมาก
รีเจนซี่สปอนโอ้โหมีด้วยเหรอฮะไม่มีนะฮะ
ไม่มีเกี่ยวกับท้าทายรายวัน
ครับ พี่เหรอเรียกผมว่าพี่เหรอเดี๋ยวเปลี่ยนไปเรียกว่าน้องเดี๋ยวนี้นะเพราะผมผมเพราะว่าผมเป็นน้องพี่ผมผมเนี่ยเล็กกว่าพี่อีกอะ เล็กกว่าบอนนี่เพราะฉะนั้นผม ผมเรียกว่าพี่นะครับ
เป็นอะไรเนี่ย
พี่บอน บอกว่าพี่อ่ะพี่บอนห้าม ผลิต ถ้าใครมาผลิตรายการห้ามสปอนเซอร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดไม่อย่างนั้น
ใช่แต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้า นะฮะหรือหรือหรือว่าเป็นโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอันนี้ผมพอจะผมพอรับได้นะจ๊ะ
ครับน้ำดื่มเรื่องดื่มเอ่อน้ำดื่มตาสิงห์ด้วยฮะน้ำดื่มตาสิงห์
ดื่มถ้าเป็นโซดาถ้าเป็นน้ำอัดลม
ดื่มชูกำลังด้วยฮะ
เครื่องดื่มชูกำลัง ได้นะแต่ว่าได้นะแต่ว่าแต่ว่าต้องขึ้นคำเตือนด้วยเหมือนกัน
ใช่เอ้ยแต่รายการพร้อมเปลี่ยนไม่ไม่ขึ้น
ไม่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 ถึงอันนี้ อันนี้ต้องขึ้นคำเตือนแต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้าขึ้นจะเป็นสปอนเซอร์เฉยๆแต่ว่าแต่แต่แต่ว่าไม่มีแบรนด์สินค้าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้น
แต่ช่วงที่เป็นเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงในช่วงถ้ามีโฆษถ้ามีเอ่อสปอนเซอร์ที่เป็นเอ่อเครื่องดื่ม
เออนะฮะถ้ามีเออ
ถ้าทางฝ่ายถ้าเอ่อเขาสิงปุ๊บถอนทันทีนะฮะ
ถอนเลย
สัญญาณกลางคันนะฮะ
เฮ้ย ไม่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 คือการไม่ไม่
ถอน
คือคือคือการเอาตรวจดูอยู่แล้วว่าเราก็ต้องดูตรวจดูอยู่แล้วว่าจะมีสปอนเซอร์อะไรบ้างสปอนเซอร์ยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
มุด นะฮะถ้าถ้าไม่มีสปอนเซอร์เป็นรีเจนซี่สมมติรายการผมนะเช่นเอ่อรายการ ราย คม นะฮะไม่อยาก
แต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าเป็นน้ำดื่มอย่างอื่นน่ะได้
มาสมมุตินะฮะไปตรวจมา เฮ้ยสมมุตินะฮะเช่นรายการ ค่ายดูจิเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะกับ เอ เอ นะฮะตรวจสอบสปอนนะฮะจริงๆก็ เดือนสิงหา เดือนสิงหาสมมุตินะสมมุตินะแต่ปรากฏว่ามีป้ายรีเจนซี่ ถ้าเห็น มีป้ายรีเจนซี่ก็คือ ตัดสัญญาณการ
รายการ <coughs> ราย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 การข่าวก็มีการเข้มงวดเหมือนกันนะ
ใช่ สำคัญนะที่สำคัญบอกไว้
ฝ่าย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 ข่าวของ บี ที วี เนี่ยจะจะฝ่ายข่าวของ บี ที วี เนี่ยจะจะไม่มีการสปอนเซอร์เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกัน
เหมือนกัน
ผม
ใช่
เน้นเน้นเน้นประโยชน์
แอร์ท่าสาธารณะปลอดยาเสพติดใช่ไหมฮะ
คุ้นอะไร
คุณคุณนะปลอดยาเสพติด คุณ
คุ้นไร
ไอ้ตรงปลอดยาเสพติดมันปลอดยาเสพติดคุณคุณ เหมือนเคยได้ยินในงานอะไรสักอย่างมันสูบบุหรี่บุหรี่โลกนี่มันน่าจะคุ้นๆนะเหมือนปลอด บุหรี่
เอ้ยคุ้นกันใจวะบอกกูที
ผมผมคุณคุณผมคุ้นเฉยผมคุ้นกับคำที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะจ๊ะ มันที่โฟนคุณโฟนกูอยากพูด
สรุปคุณพูดไม่รู้เรื่องเว้ยเฮ้ย
เออติด
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำพูดจะกลายเป็นชื่อว่าสุสู่ประกอบ
เออเอออย่าสูบหาไฟไหม้ถ้าสูบหาไฟไหม้ปุ๊บผมจะถอด
ประกอบเนี่ย
อ๋อนะฮะถ้าผมโอ้
ไอโฟนไอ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 โฟนนี่แกแล้วพวกคนเต็มที่เลยนะเนี่ย
ไม่ มึงแกงฮะไอ้โฟนถ้ามึงแกงกูกูจะแบล็คลิสต์มึงแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมีการแบนลิสต์กันเกิดขึ้นแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับผม
ผมว่าผมไม่ไหวชอบหัวเราะไม่พอนะครับ แต่จริงๆครับผมอยากจะกดเล่นแทน โอ้ย
จูตีกระตูตา
อันนี้คำหยาบเต็มๆเลยนะ
อย่านะฮะอย่าพูดนะฮะ
อันนี้คำหยาบเต็มๆเลยนะ
ใครพูด สูบประกอบทุกวันทุกวันเฮ้ยตบปากเลยนะฮะ
ตบตบปลาแดกเลยนะตบปลาแดก
ให้รู้นะฮะว่าตบปากที่แดงนะอย่างเงี้ยโอ้โหปากแดงเฉยเลยนะ
ผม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 ลืมแล้วก็ไม่ทันแล้วนะเพราะว่ากูกลับปทุมแล้ว
ชิปชิปเอ้ยชิปไอชิปเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่
อะไรนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดือนเมเดือนมี ก็ต้องครั้งหนึ่ง
ว่ากี่
จะ
อุ้ยทำไมมี
ในวันที่หนึ่งยังสามารถอันนี้ได้อยู่
ทำไมมีทำแบบนี้อ่ะทำไมมีทำแบบนี้
อะไร นะนะนะน่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่า Google Meet เนี่ย น่าน่าจะเป็น Google Meet เนี่ยให้ให้โควิดไง แต่แต่พอหลังโควิดปุ๊บ
หรอ
Google Google Meet ก็กลับมาจ่ายตังค์ไง
หรอ
เฮ้ยทำไม
แล้วไลฟ์เขาจะไปเล่นที่ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่รู้นะครับผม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 อาจจะติดต่อกับ ผมผมอาจผมอาจจะไปผมอาจจะคุยกับพี่โอเว่นหลังรายการก็ได้นะฮะ
คือวันที่สองพฤศจิกายนจะมี
กายน พบกับ พบกับเกมแอนด์เกมโชว์รูปแบบใน
ผมใหม่
Discord นะฮะ ถ้าใครถ้าถ้าใครได้เลยนะครับผมผมน่าจะแปะลิงก์ไว้แล้วมั้ง
ใช่ นะครับ อืม
ลองไปหาดูกันดูนะฮะ
ต้นในมีดยังไม่เปลี่ยนจาก
แป๊บนึง
คิดคิดถึงโลโก้นี้คิดถึงโลโก้นี้ตำนานนะ ท่านผู้ชมครับ ปีหน้าผมจะผมคิดจะทำรายการนี้อ่ะ แล้วมันเป็นรายการเกมโชว์ ของเทเลสองร้อยหนึ่งกับ ผมกับค่ายผมนะฮะน้องพลเอนเตอร์เทนเมนต์
อ้าวเทเล
คือ
ดีมากอยากให้กลับมาเลยกูเบื่อ
คือมันเป็นเทเลสองร้อยคือ รายการที่ผมมาอยู่ร่วมกับเทเลสองร้อยหนึ่งเป็นรายการเกมโชว์ใช่ไหม จะออกอากาศ เพลงเพลงเพลงกันก็
ผมดูสดอยู่นะครับ
อุ้ยอุ้ยตึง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 อ๋อ
อ๋อ
นี่ไง
เวลาล่าล้านหรือเปล่า
เวลาล้านต้องแต่ที่จริงอ่ะแต่เพลงเวลาล้านเป็น inspiration อีกแล้ว
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อจะเป็น บี ที วี Studio นะฮะหลังจากนี้ไปแต่ว่า
โอเคครับ รอสักครู่ ผมมั่นใจเนี่ย
โกหกเนาะ
ไปเลยนะฮะเนี่ย
ตอน ตอน
บัสคนเดียว มีแค่ไอบัสคน
ล่าสุดครับเมื่อเก้านาทีที่แล้วช่องพูลี่สองห้าสามสามได้ลงคลิปรายการเพชฌฆาตความเครียดของช่องเก้าบางช่วงบางตอนไม่ได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าเป็นสลับแล้ว
กด กดไลค์กด subscribe กดแชร์
อา
เตือนของการนี้ของ
ชาติความไม่เครียดนะฮะที่สร้างความเครียดนะ
โอเคหน้าปกหน่อยเหรอจ๊ะไอเฟิร์น
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ป่ะ
ทุกคนครับ
โหตัวตัวตัวนี่ท่านผู้ชมเห็นนี้ไหมฮะ ตืด
เปิดเปิด
ยิ้ม ตื้อตื้อนี่คืออะไรเดี๋ยวผมจะแรปให้ฟัง เขามีชื่อว่า
มันคือเพลงไงครับ
โทริโน นี่นะฮะ
ใครนะ
นี่นะฮะนี่คือชื่อคร่าวๆคนที่ผมเกลียดมากนะครับ
อืมเดี๋ยวเคลียร์ก่อนผมเคลียร์ผมเคลียร์คนคนที่อยู่ตรงนี้ก่อนที่ใส่สูท
นะทำไม
ใส่สีขาวนะคุ้นๆนะใครวะเนี่ยคุ้นๆน่ะ
มัน คุ้นถ้าถ้าถ้าคุณรู้แล้วอย่าบอกเดี๋ยวกูซวย
อย่าบอก
อย่าบอกนะครับ
เดี๋ยว อย่าบอก
ซวย
มีคนจะเดาว่าพี่ตาปัญญานะครับใครรู้ไหมหมีฮะไหนอ่ะ นี่นี่นี่
เดา เดาเดาเดามาก่อนแต่ว่า แต่แต่แต่ว่าอย่าบอกนะ
ใครนะใครนะฮะเดามาก่อนนะแต่ที่หมีมันหมีก็ร่วมเดาด้วยนะฮะดีมากขอบคุณมากไป ทำงาน
นี่นะฮะ
ใครไม่รู้นะฮะ เดามาก่อนได้นะฮะ ตอน
นี่นะครับโอเค
ท่านผู้ชมมีกี่คนแล้วครับ
เอ้ยเราเราคุยเราคุยกันไปก่อนดีไหม
ว่าคุณนี้เป็นใครนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ ไม่
ไม่ต้องตอบ
ไม่ต้องตอบด้วยชื่อแต่ตอบด้วยวีรกรรมของผมจะใช้วิธีการตอบแบบตอบตอบถึงวีพูดถึงวีรกรรมของเขากัน ถ้าวีรกรรมของเขาถูกกับชื่อนี้แสดงว่าคุณถูกคุณตอบถูกนะฮะวีรกรรมมาบอกมาเลยใครรู้ว่าวีรกรรมมันเป็นยังไงบ้างบอกมาเลย
นะฮะ
ไม่ต้องตอบด้วยชื่อแต่ตอบด้วยวีรกรรมของผมจะใช้วิธีการตอบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
บอกไปไหน วีรกรรม เก่าใช่ไหมแฟนพันธุ์แท้ สีดำดำ
นะ ผมขอบอก
แล้ว